ค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ ซึ่งวันนี้จันจะเอาวอลของสาขาสองมาให้ได้ดูกันนะคะเอ่อแต่ว่าก่อนอื่นจันจะขอชี้แจงนิดนึงนะคะว่าตอนนี้จันยังยืนยันว่าจันจันยังมีเอ่อ We Did It นะแค่สองสาขานะคะ ก็คือสาขาหนึ่งกับสาขาสอง สาขาหนึ่งเป็นแคลนเลเวลเจ็ดนะคะ สาขาสองเป็นแคลนเลเวลห้านะคะ แล้วก็ทั้งสองสาขาเนี่ยมีชื่อของจักจั่นนะคะเป็น leader อยู่นะคะ ซึ่งจันยังไม่คิดว่าจะทำสาขาสามตอนนี้นะ อยากจะให้ทั้งสองสาขาเนี่ยแข็งแรงดีก่อนนะคะเอ่อถ้าเกิดว่าจันจะมีสาขาสามเมื่อไหร่จันจะแจ้งที่หน้า Facebook Fanpage ล่วงหน้าเพื่อประกาศรับสมาชิกนะคะ จะไม่มีการแบบไปรับโดยตรงโดยการจอยเข้ามาในแคลนเองนะคะเอ่อถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเห็นชื่อ We Did It สามนะคะ ถึงแม้ว่าสีของธงจะเหมือนกันเป๊ะ หรือว่าตั้งชื่อเหมือนกันเป๊ะ ก็คือจันยืนยันตรงนี้ว่าไม่ได้มาจากจันทำขึ้น หรือว่าไม่ได้มาจากสมาชิกในแคลนของเราแยกไปตั้งนะคะ จะมีสาขาสามก็ต่อเมื่อจันประกาศที่หน้า Facebook Fanpage แล้วเท่านั้นเนาะ โอเคก็จะตรงกันนะคะเอ่อเดี๋ยวเรามาดูวอลรอบนี้นะคะ ที่สาขาสองนะคะ สามารถที่จะเก็บดาวได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจาก อืมขออภัยค่ะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจันจะต้องออกไปธุระนะคะ ดังนั้นจันไม่สามารถที่จะให้ดูแบบ <laughs> ด้วย speed ปกติได้นะคะ ดังนั้นจันขอใช้ speed ที่ค่อนข้างเร็วนิดนึงนะคะเอ่อแล้วก็จันอาจจะไม่ได้บรรยายทุกบ้านนะคะ เพราะว่าพอใช้ speed เร็วๆจันบรรยายไม่ทันนะคะ ค่ะก็บ้านหลังนี้นะคะใช้เป็นสูตร Double Go Hog นะคะ โดยที่มีแม่มดขอใส่แคลนมาช่วยสองตัวนะคะเอ่อบ้านบ้านแบบนี้นะคะ รั้วมันค่อนข้างจะถูกแยกออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้โกเลมเปก้าเนี่ยบางทีทหารเราอาจจะเดินวนแล้วก็อาจจะเอ่อเก็บได้ไม่ทันเวลานะคะ เพื่อนๆต้องจำได้ <laughs> ว่าตอนนี้ต้องต้องไม่ใช่จำได้สิต้องต้องต้องคิดก่อนที่จะสร้างทหารนะคะว่าต้องคำนึงถึงจุดเอ่อคำนึงถึงก็ถูกแล้วจำได้ไม่ใช่นะคะต้องคำนึงถึงเอ่อเวลาของแคลนนะคะจันจะย้ำมากเลยทุกคลิปนะในช่วงนี้ว่าเวลาไม่ใช่เวลาของแคลนเวลาของวอ <laughs> มันลดลงเหลือสามนาทีนะคะในการใช้ทหารเนี่ยก็ก็จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วยนะคะเอ่อการใช้ Hog Rider เนี่ยซึ่งมี speed ค่อนข้างเร็วนะคะก็จะมีประโยชน์มากนะคะกับการที่เอ่อเวลาของวอที่ลดลงนะคะ คือไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้จันพูดแบบ พูดผิดผิดถูกถูกนะเหมือนแบบ สมองคือคือใจอะคิดอีกอย่างแต่ปากพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะคะแบบ จันย้อนไปดูคลิปตัวเองหลายๆคลิปแบบเฮ้ยทำไมพูดผิดเยอะจังอะไรเงี้ยคือแบบ แต่น้องๆอุตส่าห์ฟังเข้าใจอะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะแบบเดี๋ยวจันต้องแจกวุ้นแปลภาษานะเดี๋ยวไปขอจากโดเรมอนมาเป็นวุ้นแปลภาษาให้ไว้ฟังภาษาของจันนะคะคือแบบบางทีจันฟังย้อนกลับมาดูคลิปโอ้โหตายละพูดผิดเยอะมากนะคะ เออบ้านหลังนี้นะคะคือ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าเขาไม่ได้สร้างระเบิดมาเลยเนาะแล้วก็ เอ่อเนื่องจากว่าพอใช้ยา Earthquake Spell เอ่อตัวยาแผ่นดินไหวทำลายรั้วไปเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็ จะรั้วค่อนข้างจะต่อถึงกันเดินได้รอบแล้วนะคะแล้วก็ เอ่อสามารถที่จะเอาหมูช่วยเก็บได้ด้วยนะคะก็เลยไม่จำเป็นต้องเอาระเบิดมาเลยนะคะดีมากเลย ก็สามารถที่จะเอาพื้นที่ในการที่จะสร้างระเบิดไปสร้างทหารอย่างอื่นมาได้ทดแทนนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูจะเห็นว่าสาขาสองเนี่ยจะใช้หมูเกือบทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะบ้านเจ็ดเนี่ยหาคนใช้มังกรน้อยมากนะคะรู้สึกว่าจะมีแค่คนเดียวมั้งคือน้องแอมคนสวยนะคะ เอ่อ ที่สาขาสองดีหน่อยอ่ะมีมีสาวๆหลายคนนะ <laughs> ที่สาขาหนึ่งนี่ไม่มีนะคะ <laughs> ขาดแคลน ค่ะก็บ้านหลังนี้นะเอ่อเป็นบ้านที่ <coughs> ขออภัยค่ะเป็นบ้านที่จัดมาแบบค่อนข้างจะกว้างๆนะคะเอ่อบ้านหลังนี้จะกันมังกรได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะคะแล้วก็กันโกเลมเปก้าได้ดีเนื่องจากว่า เอ่อพอมันกว้างเนี่ยมังกรเนี่ยจะเสียเวลากว่าจะเผาอะไรแต่ละอย่างได้มันช้านะคะ เอ่อแล้วก็โกเลมเปก้าเองก็เหมือนกันอาจจะเดินอ้อมเดินอะไรนะคะลดเลี้ยวเคี้ยวคดไปก็อาจจะหมดเวลาก่อนได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะใช้ไม่ได้ เอ่อถ้าใช้เป็นโกเลมเปก้าจะแนะนำว่าให้แบ่งทหารเป็นสามชุดนะคะเดินชุดหนึ่งเข้าตรงกลางนะอีกชุดหนึ่งเดินด้านซ้ายอีกชุดหนึ่งเดินด้านขวานะคะแล้วก็มันจะช่วยให้ สามารถที่จะเก็บได้ทันเวลานะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราดันทหารทั้งหมดเข้าตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ทันเวลาแน่นอนเลยนะคะ ไม่แน่นอนเลยหรอก <laughs> อาจจะทันก็ได้นะแต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ทันเนาะ จะเป็นคนขัดแย้งในตัวเองป้าบางทีพูดไปแล้วแบบชอบงงว่าแบบ เฮ้ยนี่ฉันพูดผิดไปแล้วหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องมาแก้คำพูดตัวเองนะคะ บางทีลงคลิปไปแล้วแบบนึกอยากกลับมาแก้ได้ไหมอะตรงนี้พูดผิด เหมือนคลิปไปไททันนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปไปไททัน จะมีจะมีตรงที่จันบอกว่า เวลาที่จันไปวอร์จันไม่ได้คำนึงถึงถ้วยนะจริงๆตรงนั้นน่ะจันจะพูดว่าเวลาที่จันออกปล้นน่ะจันไม่เคยคำนึงถึงถ้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจไปไททัน จันคิดแค่ว่าเออหาบ้านที่ทรัพย์สินเยอะๆไว้ก่อนแค่นั้นนะคะ น้องโบ คนนี้ชื่อน้องโบนะคะ น้องโบหายสาบสูญจากแคลนเราออกไป คือ <laughs> เราจะมีวอร์ที่สาขาหนึ่งนะคะ แล้วโบก็ออกจากสาขาสองเพื่อที่จะเข้าไปร่วมวอร์ที่สาขาหนึ่งนะคะ จน จนตอนนี้เนี่ยผ่านมาหนึ่งวันแล้วพี่ยังโบยังไปไม่ถึงสาขาหนึ่งนะ <laughs> น้องโบอยู่ไหนติดต่อกลับพี่ด่วนนะคะ พี่ๆที่แคลนให้อภัยแล้วนะลูก รีบกลับมานะคะ ตอนนี้ที่สาขาสองเองเนี่ยหาคนเล่นมังกรได้ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็หันไปเล่นหมูกันเยอะมากนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตั้งแต่เกมอัปเดตเวลาเนี่ย บางทีมังกรน่ะ ถ้ามันบินไม่ถูกใจเรานิดเดียวนะ ออกนอกเส้นทางเนี่ยมันจะแบบ มันจะอาจไม่ได้สามดาวค่ะ อ๋อ บ้านหลังนี้นะ เอ่อ จัดบ้านคล้ายๆกับที่จันเคยทำคลิปสอนในแบบบ้านยอดฮิต เอิ่ม รู้สึกจะเป็นลงมังกรแบบ reverse มั้งนะคะ ตอนมังกรแบบ reverse เพื่อนๆลองย้อนไปดูได้นะคะ ก็อาจจะลงมังกรแบบ reverse ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกลงเป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำๆลงมาจากด้านบนเหมือนที่น้องโบ้ลงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจะลงมังกรแบบที่โบ้ลงแบบนี้นะคะ การเก็บมุมซ้ายขวาซ้ายขวาก่อน เป็นไรพูดผิดอีกแล้ว การเก็บมุมซ้ายขวาก่อนนะ จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ไม่อย่างนั้นมังกรจะกลายเป็นฉีกแตกออกไปเป็นสองกลุ่มนะคะ แทนที่จะ เอ่อ กลับมารวมกันตรงกลางนะคะคือรีบนะคะ จะรีบไปธุระก็เลยแบบพอยิ่งรีบ อุ๊ย พอยิ่งรีบพูดมันก็ยิ่งพูดผิดไปเรื่อยๆเลยนะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ว้าว มาถึงน้องจินคนสวยนะคะ สมาชิกใหม่ประจำแคลนของเรานะคะ คนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่สวยแต่โหดนะคะ คือโหดในที่นี้คือตีวอร์ได้โหดนั่นเองนะคะ นี่ขนาดเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ฝีมือการตีวอร์ก็ดีแล้วนะ เอ่อ น้องเขาใช้มังกรนะคะ มาเป็นขอใส่แคลนมาเพื่อฆ่ามังกรเฝ้าแคลนของศัตรู แล้วยังฆ่าคิงของศัตรูได้ด้วยนะคะ แบบ อื้อหือ วางแผนได้ดีมากเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยหมูแบบเรียงหน้ากระดานนะคะ ถ้าใครที่ เอ่อ เวลาที่จันบอกว่าปล่อยหมูแบบเรียงหน้ากระดานเป็นยังไง ไม่เข้าใจให้มาดูที่คลิปอันนี้ได้นะคะ มีคนที่ปล่อยแบบเรียงหน้ากระดานอยู่หลายคนนะคะ เอ่อ การปล่อยเรียงหน้ากระดานคือไม่ได้ปล่อยจิ้มเป็นสายนะคะ แต่ว่าทยอยทยอยปล่อย แต่ต้องทยอยแบบเร็วมากนะ นิ้วนี่ต้องเร็วแบบปึ๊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 บเลยนะคะ ให้มันเรียงดาหน้ากันเข้ามา การปล่อยแบบนี้มีข้อดีคือถ้ามีระเบิดอยู่ข้างหน้า หรือมี เอ่อ ตัวแผ่นดีดอยู่ข้างหน้า เอ่อ หมูเนี่ยจะไม่ตายยกกลุ่มนะคะ มันจะตายแค่บางส่วนนะคะ <laughs> แมวที่บ้านร้องอะอยากเข้ามาในห้องอะทำไงดีอะ ถ้ามีเสียงแมวเข้าไปในคลิปนี่ขออภัยนะคะ ค่ะต้องสังเกตดูนะว่า บ้านเจ็ดของเรานี่ใช้มังเอ่อแทบไม่ได้ใช้มังกรเลยนะใช้หมูกันแบบรัวๆเลยนะ นี่ก็ปล่อยหมูแบบหน้ากระดานเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่า เอ่อมีความเสี่ยงนิดนึงนะเพราะว่าคิงเขาอยู่ค่อนข้างกลางเมืองนะเราไม่สามารถที่จะเอา มังกรหรือไม่สามารถที่จะเอาคิงของเราไปฆ่าคิงของคู่ต่อสู้ได้นะคะแต่ว่าเอ่อน้องตังเขาก็ เก่งมากเลยนะคือวางแผนมาดีมากคือเขารู้อะว่าคิงเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อหมูนะคะดังนั้นช่วงที่หมูจะต้องเข้าไป ประชิดกับคิงเขาจะรีบลงยา healing spell แบบครอบรัวๆเลยนะคะลงยาครอบไว้ให้กระจายกระจายนะเพื่อที่จะช่วยชีวิตของหมูไม่ให้ตายไประหว่างที่โดนคิงวิ่งไล่ฟันนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นน้องใหม่อีกหนึ่งคนนะคะน้องน้ำมนต์นะคะก็จริงๆก็ไม่ใหม่มากนะเข้ามาสักสัก สักประมาณหนึ่งแล้วแหละนะคะก็ เป็นน้องที่ขยันในการดูคลิปนะคะแล้วก็ ขยันในการสอบถามแผนวอก่อนนะคะแล้วก็ถ้าสังเกตดูเมื่อสักครู่นะคะเขาปล่อยหมูได้สวยมากนะปล่อยเป็นหน้ากระดานโดยที่มียักษ์เดินนำหน้ามาก่อนนะคะเพื่อเอายักษ์นำมาเป็นตัว คู่กับดักให้ก่อนนะเผื่อมีระเบิดหรือว่ามีแผ่นดีดยักษ์จะได้ รับไปก่อนนะคะ แล้วก็เขาเลือกลงคิงไปเพื่อที่จะให้ไปฆ่าศัตรูนะคะแต่ว่าตอนช่วงจังหวะลงคิงเนี่ยเอ่อเขาไม่ได้เติมพ่อมด ดันหลังคิงเข้ามานะคะก็เลยทำให้คิงของตัวเองตายก่อนถ้าเกิดเป็นรอบหน้ายังไงเติม เอ่อ เหลือ พ่อมดนะคะไว้สักตัวสองตัวนะไป ช่วยอุ๊ฟบ้านเดิมไหม <laughs> เอ่อ ไปช่วยคิงนิดนึงนะคะก็จะทำให้คิงเนี่ย สามารถที่จะฆ่าคิงของศัตรูได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วจันคงต้องให้ดูแบบ speed speed แล้วแหละเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจัน ต้องไปธุระแล้ว ค่ะอันนี้เลือกปล่อยหมูเป็นสองสายนะ ก็คือจิ้มจิ้มเลยนะว่าจะเอาตรงไหนนะสองตำแหน่งปล่อยพร้อมกันเป็นสองกลุ่มใหญ่นะคะแบบนี้เราเรียกว่าปล่อยหมูเป็นสายนะคะ ก็เพื่อนๆที่หรือน้องๆที่อยู่บ้านเจ็ดนะแล้วก็อยากฝึกหมูก็ลองดูคลิปนี้ได้เลยนะคะแบบมีตัวอย่างที่ดีๆในการ ใช้หมูของบ้านเจ็ดเยอะมากเลยนะ พอล่อมังกรเฝ้าแคลนออกมาได้แล้วนะคะ เขาก็เอาพ่อมดกับธนูนะคะ เป็นตัวไปฆ่ามังกรนะ แล้วก็เอาคิงของตัวเองเนี่ยลงมาฆ่าคิงของศัตรูนะคะ โดยที่มีพ่อมดดันหลังคิงตามมาด้วยสองตัวนะคะ อันนี้ตีได้สวยมากนะคะ แล้วก็ก่อนปล่อยหมูเขาจะปล่อยยักษ์มาเป็นตัวรับ damage ให้ก่อนนะคะ คือการการวางแผนของเขาทำได้ดีมากเลยนะ อันนี้ชื่นชมเลยนะคะว่าน้ำมนต์เก่งมากเลยนะ พอขึ้นบ้านแปดไปรับรองได้ว่าฝีมือฉกาจฉกรรจ์แน่นอนนะคะ ขอให้ฝึกอย่างนี้ต่อไปอย่างต่อเนื่องนะ พี่คอยเอาใจช่วยนะคะ เหลือน้ำยากลับบ้านด้วยขวดหนึ่งอ่ะ เก่งนะ <laughs> ประหยัดน้ำนะคะ ประหยัดน้ำ ช่วงนี้หน้าแล้งแล้วนะ ประหยัดน้ำนิดหนึ่งนะคะ เอ่อ อันนี้ใช้เป็นสูตร Double Go Hog นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นการ อ๋อ เป็นการลงมาช่วยเก็บงานนะคะ ก็แสดงว่าบ้านข้างล่างคงจะ มา อาจจะมาตีกันไม่ครบหรือว่าตีไปแล้วยังไม่ได้ 3 ดาวนะคะ ก็ ก็เลย เอ่อ เอาบ้านแปดลงมาช่วยเก็บนะคะ ก็สูตร Double Go Hog นะคะ ถ้าเอาลงไปลุยบ้านแปดนี่ก็รับประกัน 3 ดาวแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะว่า เอ่อ จันคงให้ดูเร็วๆนะ เพราะว่าแบบทุกคนนี่ตีกัน ตีด้วยสูตร เอ่อ Mass Hog นะคะ Mass Hog กันเกือบหมดเลย คือจะเรียกว่า Mass Hog เนี่ย เพราะว่าไม่มี ไม่มีโกเลมเข้ามาช่วยนะคะ มันก็จะไม่ใช่โกฮอกนะ แล้วก็ไม่ได้มี เอ่อ มังกรเข้ามาช่วย ถ้ามีมังกรเข้ามาช่วยเราเรียกว่าโฮกอนนะคะ โฮกอนใช่ไหม ใช่ใช่โฮกอน <laughs> โฮก็คือมาจาก Hog Rider นะคะ กอนก็มาจาก Dragon นะคะ แต่อันนี้เขาใช้ Mass Hog ก็คือเป็นหมูเป็นส่วนใหญ่นะ มีพ่อมดกับธนูมาแค่ช่วยเอาไว้ฆ่าทหารเฝ้าแคลนกับเอาไว้ช่วยเก็บกวาดเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ น้องแอมนี่น่าจะเป็นบ้านเจ็ดคนเดียวที่ใช้มังกรอยู่ตอนนี้นะคะ โดยที่เลือกเข้า เอ่อ ยอมพลีชีพเข้าฝั่งด้านหน้าพัดลมเลยนะคะ แต่ว่า เอ่อ น้องเขา คือจริงๆน้องเขาวางแผนว่าจะเอาหมูเนี่ยเป็นตัวไปตีพัดลมให้นะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าหมูโดนดีดหายไปซะก่อนนะคะ น่าเสียดายเนาะ ถ้าเกิดว่าปล่อยหมูจากด้านบนลงมาก็อาจจะ อาจจะไปเข้าไปถึงพัดลมได้นะคะ อุ๊ยคลิปจะยาวแล้วว่า จันขอขออนุญาต speed เลยแล้วกันนะคะเนาะต้องต้องรีบออกไปธุระจริงๆไม่อย่างนั้นมันจะไม่ไม่ได้อัพคลิปนะคะคือจันจันรีบอัดเอาไว้แล้วจันก็อัพทิ้งไว้แล้วก็ออกไปข้างนอกนะคะโดยที่เปิดคอมทิ้งไว้กลับมาเนี่ยมันจะได้อัพเสร็จแล้วพอดีนะคะ จันจะพยายามควบคุมไม่ให้มันเกิน ยี่สิบนาทีอะถ้าอย่างนั้นจันขอให้ดูบ้านหลังนี้เป็นบ้านสุดท้ายแล้วกันเนาะ ค่ะก็ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งในแคลนแล้วก็แคลนอื่นๆนะคะที่แวะมารับชมคลิปที่จันเอามาลงนะคะเราอาจจะไม่ใช่ช anel ที่ใหญ่มากเราเป็น สังคมเล็กๆนะคะที่ที่มีอะไรก็แบ่งปันกันเนาะ ใครมีเคล็ดลับอะไรดีๆก็แนะนำจันมาที่ใต้คลิปได้จันจะได้เอาลองไปทดลองใช้ดูบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าจันมีเคล็ดลับอะไรดีๆจันก็จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะจนกว่าจะพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ